จะไปไหน จะไปที่นู่นนะ ไปทำไม กวางอยู่นู่นนะ เออทำไมต้องไป เออมา นี่นี่ นี่นี่ ไปนู่นดีกว่า นี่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  นี่ ตอนนี้ แต่นี่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับนะ โอ้โอ้ ไปไหนฮะไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน อยู่นี่นะ อืม นี่ถือนำโชค อยู่ในห้องนี้ก็ได้ ทำไมมันกล้องเบลอ เออนี่ไง โอเค นี่จะไปไหน จะไปไหนเหรอฮะแต่ห้ามไปทางนั้นนะอันตราย น่ะไปอีกแล้ว โอ้ไปนู่นอีกแล้ว มันอันตราย นำโชคมันอันตรายทางนั้นน่ะ ต้องไปทางนู้นสิ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นนะ โอ้ ขึ้นขาขึ้นแล้วอุ้ย ตกเลยบินไม่เป็นนะ หนูบินไม่เป็น เอาละ แค่นี้เลย